คุณยังเชื่อในปาฏิหาริย์หอมอ เกือบ 3 ปีแล้วที่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาหลับใหลอยู่ในห้องสีขาวเงียบงัน แต่ในวันที่หลายคนเริ่มหมดหวัง ประกาศฉบับที่ 5 ได้เปลี่ยนทุกอย่าง วันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์ฉบับใหม่ แจ้งถึงพระอาการล่าสุดของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา พระองค์ทรงติดเชื้อรุนแรงในกระแสพระโลหิต เพราะความดันโลหิตตกอย่างรวดเร็ว จำเป็นต้องใช้ยาควบคุมตลอดเวลา คณะแพทย์ต้องเร่งใช้ยาปฏิชีวนะแรงสูง และฟอกไตด้วยเครื่องมือพิเศษ พร้อมเครื่องช่วยหายพระทัยอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ภาวะติดเชื้อจะเป็นอันตรายต่อพระชนชีพ แต่ยังเป็นสัญญาณว่า หลังจากกว่า 980 วันแห่งความเงียบงัน พระวรกายของพระองค์กำลังต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยที่สุดนับตั้งแต่วันแรก คำถามที่ตามมาคือพระองค์ยังต่อสู้อยู่ได้อีกนานแค่ไหน และเราประชาชนจะทนเห็นความเงียบนี้อีกได้นานเพียงใด คืนนั้นไม่มีเสียงหวูด ไม่มีคำสั่ง ไม่มีประกาศ แต่หัวใจของทั้งประเทศเหมือนหยุดเต้นพร้อมกัน 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 พระธิดาองค์โตของพระมหากษัตริย์ ทรงหมดสติอย่างกระทันหันระหว่างการออกกำลังกาย ท่ามกลางแสงแดดยามเช้าที่เคยอบอุ่น สิ่งที่ตามมาไม่ใช่ความตกใจ แต่คือความเงียบที่ดังก้องไปทั่วทั้งแผ่นดิน พระองค์มิได้ฟื้นขึ้นมาอีกเลยตั้งแต่คืนนั้น คำถามมากมายเกิดขึ้น แต่ไม่มีคำตอบ บางคนบอกว่า นั่นคือค่าของความเสียสละ บางคนเชื่อว่าเป็นชะตาที่กำหนดไว้แล้วสำหรับหญิงผู้ถือเลือดราชวงศ์ แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนกัน เราได้สูญเสียบางสิ่งไปตั้งแต่วันนั้น แม้พระองค์จะหลับใหล แต่ภายในพระวรกายกลับเกิดสงครามที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต การติดเชื้อในกระแสพระโลหิต ไม่ใช่แค่อาการแทรกซ้อน แต่มันคือภัยเงียบที่สามารถฆ่าชีวิตแม้ผู้ที่แข็งแรงที่สุด แบคทีเรียจำนวนมากไหลผ่านกระแสเลือด โจมตีอวัยวะสำคัญ ทั้งไต ปอด และระบบหายใจ พระวรกายต้องพึ่งเครื่องช่วยหายพระทัย เครื่องฟอกไต และยาระงับความดันตลอด 24 ชั่วโมง เปรียบเหมือนปราสาทที่กำลังถูกโจมตีจากหลายทิศทาง แต่เจ้าหญิงยังทรงอยู่ภายใน ไม่ขอยอมแพ้ นี่ไม่ใช่แค่การรักษา แต่คือการประคับประคองชีวิต คณะแพทย์ไม่เพียงแต่พยายามรักษา แต่กำลังซื้อเวลาเพื่อให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์ แต่คือความไม่แน่นอนที่กัดกินหัวใจของคนที่รออยู่ภายนอก ก่อนที่ความเงียบจะครอบคลุมพระวรกาย พระองค์คือหนึ่งในสตรีที่ทรงพลังที่สุดในราชสำนักไทย ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ดำรงตำแหน่งอัยการพิเศษในสำนักงานอัยการสูงสุด และเป็นตัวแทนประเทศไทยในเวทีสิทธิมนุษยชนระดับโลก ทรงต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม ทรงยืนหยัดเพื่อผู้ไร้เสียง ทรงเดินหน้าในโลกของผู้ชายโดยไม่ลดพระเกียรติแม้แต่น้อย แต่วันนี้หญิงแกร่งผู้นั้น นอนนิ่งท่ามกลางเสียงเครื่องวัดชีพจร ไร้เสียง ไร้แสง ไร้คำปราศรัย แม้แต่สตรีผู้ยืนหยัดที่สุดก็อาจล้มลงเงียบๆ โดยไม่มีคำบอกลา พระองค์อาจมิได้เปล่งเสียงอีก แต่วีรกรรมของพระองค์ยังคงสะท้อนอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคน ความยุติธรรมไม่ใช่ของผู้แข็งแรง แต่คือเกราะของผู้อ่อนแอ ในวันที่ข่าวร้ายส่งเสียงดังก้องออกจากพระราชวัง คนไทยไม่ได้ตอบโต้ด้วยความสิ้นหวัง แต่ตอบกลับด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุด วัดเล็กๆ ในเชียงใหม่ โรงเรียนชนบทในอีสาน ไปจนถึงหน้าประตูโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แสงเทียนนับพันดวงปรากฏขึ้นอีกครั้ง เสียงสวด เสียงภาวนา ดังก้องไปทั่วไทย แม้ไม่มีไมโครโฟน แม้ไม่มีคำประกาศ แต่ทุกเทียนที่จุดคือความหวังที่ไม่มีใครดับได้ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเพื่อหญิงที่เรารัก พระองค์คือแรงบันดาลใจให้ลูกสาวฉันเรียนกฎหมาย ถ้าท่านได้ยินคนไทยทั้งชาติยังรอการกลับมาของท่านอยู่ แม้จะไม่มีคำตอบจากห้อง ICU แต่เสียงจากแผ่นดินยังดังต่อเนื่องไม่หยุด เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว พระองค์ไม่ใช่แค่เจ้าหญิงแต่คือความหวังของชาติ พระองค์หลับไหลมาเกือบ 3 ปี แต่หัวใจของเรายังเต้นอยู่เพื่อท่าน ไม่มีข่าวดี แต่ยังไม่มีคำว่าจบ ตราบใดที่พระหทัยยังเต้น เราจะยังศรัทธา และเมื่อหลายคนคิดว่าราชสำนักอาจยอมรับความจริงอันเจ็บปวด กลับมีสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น วันที่ 20 สิงหาคม 2568 ราชกิจจานุเบกษา ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ได้รับพระราชทานตำแหน่งระดับสูงในกองทัพ เสนาธิการประจำกรม กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์พิเศษ ขณะที่พระองค์หลับไหล พระเกียรติกลับสูงขึ้น ขณะที่ประชาชนหวั่นไหว พระราชายังคงมอบความไว้ใจ นี่ไม่ใช่แค่การแต่งตั้งแต่มันคือคำตอบเงียบๆ จากราชา ว่าพระองค์ยังทรงอยู่ในหัวใจของราชวงศ์และของพวกเรา ประเทศไทยวันนี้ Official จะติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด และจะนำข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด มารายงานให้คุณผู้ชมทราบ ด้วยความเคารพ และความห่วงใยจากหัวใจ หากคุณยังศรัทธาเหมือนพวกเรา ขอให้ช่วยแชร์วิดีโอนี้ เพื่อให้แสงเทียนดวงนี้ส่องต่อไป แม้ในความมืดที่สุด